สวัสดีครับผมกับมื้อนี้ครับผมเนาะ วันที่สี่ครับผม กรกฎาคมสองห้าหกห้าครับผมเนาะจะมาตามเลขปู่เจ็ดสองให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผม แล้วก็มี เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ โอนเงินผ่านผมมาครับผมนี่ครับผม คุณสมบูรณ์ แสงอยู่ครับผมเนาะนี่ครับ ทำบุญกับปู่เจ็ดสองหนึ่งพันบาทครับผมเนาะ เพิ่นทำบุญมาทุกปูครับผม ปูกูแก้ว ปูสามแปดปูสี่ศูนย์ปูสี่ห้า ปูห้าเจ็ดแปดครับผมเนาะ นี่ครับผม มันนี่ก็นำมาให้ปูเจ็ดสองครับผม ปูครับผม
สาธุ
สาธุครับผม ครับผมปู
อ่า
อย่าลืมฝากกดติดตามครับผมเนาะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิสิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถามสพิติโยวัสสันตุสัพพะโลโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาธนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุ พี่ทั้งช่องครับเนาะที่เบิ่งคลิปนี้ครับผม ก็ให้เฮงๆครับผมเรื่อยๆครับผมอย่าเจ็บอย่าจนครับผมเนาะ อย่าลืมฝากกดติดตามครับผมกดไลค์กดแชร์เพราะว่ากดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม
จักงวดแล้วพัด
ไม่เสียตังค์ครับผมเนาะ
อืมแต่งวดแล้วว่าถืออ่ะ
หาปูครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผม ห้างวดติดต่อกันครับผมเนาะ
เดี๋ยว
บอกความจริงครับผม
บ่
บ่ถือก็คือบ่ถือปู
บ่แล้ว
<laughs> ครับผม
เด็กของเขาก็ลด
ครับผมปู
ลดเขาที่แต้มจับหนึ่งให้มาหนึ่งกับศูนย์
นี่ครับ
ลดอันนี้ก็ลดแต้ม
ครับ
หกศูนย์เป็นหกหนึ่ง
อืมผมสื่อครับผมหลายแปดหนึ่งแปดศูนย์ครับผม
แม้ก็ เรียนเขาจะเรียนสิบแปดสิบเก้าครับเก้าหนึ่งแปดหนึ่ง
ครับ
มันก็ลดทีละแต้ม
ครับผมปู
อืมมันเกิน
สู้ไหมนะครับเนาะบ่ถึกมาหางวันผมเป็นยังครับผม สู้ใหม่ครับผม ยังปูบ่นี่
ฟันฟันฟันนั่นมาหันนั่นกับเป้าเถาอันมาเขาจะเปิดลูกไฮโลอัน
ครับผม
ห้าหกเอียว <laughs> บอกกันเถอะมาแล้วหกศูนย์มันเอียวเป็นยังวันบ้าตอนว่าห่วยมันกลมนี่ปูเออหกศูนย์กับหกศูนย์น่ะมันเป็นหนึ่งบอกว่าสันนะ
ครับผม อืมครับผม ครับ ครับผมปู ใบยังปูบ่นี่
นี่แหละบอกแง่ๆนะ
ฮะ
ไม้เบี้ยแย่
ยังเงี้ยๆว่าเข้าใจ
มันเป็นไม้มงคลไม้มงคลสวด คือครูบาอาจารย์เอาไปอัดไปให้สมเขาเจ้า ใบมันใส่กระเป๋าเงินไป
ไม่
มัน
แง่แง่
แมน
ซื้อมันบ่ปู
แมนไม่งี้ เข้าไปเบิ้งในนั่นก็ได้ใน Google แมน
ใน Google ไม่แง่
ไม่แย่แย่
ไม่แย่แย่
แมน
เอาคือแย่แย่ปูแบบนี้
อืม เนื้อมันเป็นไม้มงคล
ไม่แย่ๆ
ไม้มงคลแล้วจะปลุกเสก
อ๋อ ครับผม นี่ติ
ส่วนมากนี่
อืม
เขาเจ้าบ่มีหยังเขาเจ้า สามสิบปีสั่งเฮียนได้สิบกว่าล้าน
เห็นมาปู
หันแหละแล้วก็เดินทางปลอดภัย
ครับผม
แล้วก็เป็นมหานิยมใส่ใบมันมันนี่ใส่ในกระเป๋าเงิน
ครับผม
ซุ่มเหรียญนี่ก็ไปใส่อันหันพาไว้
ยิ่งพาไว้อ๋อ
นั่นแหละให้พหัสไปร่องเบิ่งเงิน
สาธุครับผมเนาะ
วันที่ วันนี้มันถือว่าน่าจะได้เงินล้านวันนี้ <laughs> เอาใส่กระเป๋าเงินนี่
<laughs> คนนี้ซื้อได้ปูกันนี่
ฮะ
ซื้อได้ด้วยครับผม
บอกหาแล้วนี่นี่ละเอาเอาไปนั่นเลยเอาเอาใส่กระเป๋าเงินไว้
ครับผม สาธุนะครับเนาะ
ใบหนึ่งอันนั่นก็ไว้กระเป๋าเงิน
งวดนี้ขอให้ถือได้ด้วยครับผมเด้อมาถือมาหางวดแล้วครับผม
ไปบ่ไปล่องเบิ่งนะ
ครับผมปู
พิมพ์เบิ่ง
ผมซื้อเดี๋ยวปูมานี่แปดสองสองแปดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้าห้าห้าเก้าเดี๋ยวเลขมงคลของผมปูเนาะ
คือให้เจนี่จะ
ครับผม ผมซื้อสามคู่ครับผม
อันนี้ไปให้เล่นตัวเดียวเลย
ปูเดียวที่ปู
นี่ ตัวเดียวเลย
สองแปดโอ้ผมซื้อแล้วครับ
ว่าละตัวเดียวเลย
มันดังปูเสียผมนี่
ลางฮะ ฮะ
มันดังมันเป็นเลขอันอายุในหลวงไหมครับผมวันเกิดเป็นไหมครับผม
ในหลวงกับเพิ่นเกิดเกิดมาหลายเที่ยแล้ว
เกิดวันยี่สิบแปดได้ปู
บ่ฮะแหละอ่ามันก็หลายงวดอยู่แต่มันบ่น่าเสียอันหรอกว่านี่
แม่นมาปู
แม่นอือ
สองแปด
แม่น
ลงคลิปไปอันนี้ปู
<laughs> ขยายลงไปซื้อเลยนี่ นี่
<laughs> ซื้อซื้อแล้วครับผมผมซื้อมือแรกออกมือแรกครับผมผมซื้อ
นั่นแหละ นั่นแหละคือตัว
สองแปดแปดสองเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดแล้วก็เก้าห้าห้าเก้านะครับผมเนาะเลขมงคลครับผม
คือตัวตัวนี้มัน ถ้าตามตามคำนวณมันเป็น หลักหน่วยรางแปด
แปดที่ปู
แม่นแล้วก็เขาเอาตัวมาใส่คือเอาหลักหลักสิบบนนี่แหละ
ลักสิบบน
หลักสิบบนมีสองกับสามมาหันมันเป็น
ครับผมปู
มันหลุดลงราง หลักสิบบนที่ไรมาเนี่ยหลุด
อืม
ที่ไรมาตลอดมันสิเขานี่หลักสิบบน
ครับ
สิบบนบนบนอันนี้ก็ศูนย์เจ็ดกับหลักสิบบนอันนี้ บางวันนี่หกกับเก้ามัน
ออกหกหนึ่งปู
หันแหละมันลงราง
ลงลางครับผม
หลักสิบรางวันนี้ก็สองกับสาม
สองกับสาม
เอามาใส่แปดเลยนี่แหละเจ็ดกับแปดนั่น
สองกับสามมาเสร็จแปดดิ
นะเจ็ดกับแปด ถ้าเน้นเน้นตัวเดียวนะ
สองแปดสาธุออกสองแปดถึงละเพราะว่าซื้อไปแล้วครับผม
นั่นแหละแต่ว่าบ่ถือหางวดนี่เอาเอานี่ไปล่องเบิ้ง
ครับผม
มาใส่กระเป๋าเงินไปเลย
อีที่ปูถือตั้งแต่งวดงวดเดียวมันออกงวดห้าแปดผมถือผมถืองวดเดียว
ฮะ
ครับผมถืองวดนั่นแหละถึงมันติดต่อสองงวดก็บ่ถือเลยครับผมหางวดติดต่อกันเลย นี่ครับผมเนาะ ใบแย่ๆปู
แม่น
คือว่าแย่ๆก็เหมือนเนาะ
มันมีใหม่มันซื้อมันโยซื้อ
นี่ครับผมเนาะ
อีสานห่อนะไม่เงี้ยเงี้ยเงี้ยนะ
ไม่มงคลครับผมเนาะปูจะให้ไปตีกระเป๋าตังค์เลยครับผมแล้วก็ไปให้หั่นผ้าครับผมเนาะไว้หิ้งผ้าครับผม
นะ คือรับรับมันดี คือใบมันใส่กระเป๋าเงิน
ครับผมปู
อืมไปลองเบิงไอ้ไปลองก่อนหมู่เลย
ลองเบิ่งนะครับผมเนาะ
งานมันเป็น
งวดนี้ละ
เป็นเมตตานี่เออเรียกโชคลาภ
ถือแท้ ครับผมได้ขึ้นแสนแทงวันนี้
อยู่ในนี่แหละ เจ้าไปเป็นเงินล้านเด้เขาจะได้เงินล้านเด้
ครับผมปู บนหกคู่ที่ปูล่างสี่คู่มาเนี่ย
อันนี้คือเฮ็ดสุดเต็ม
สุดเต็ม
แมน ก็คือขาดตัวเดียวคือเจ็ดนั่นแหละถ้าเจ็ดเพิ่มนี่คือเขาเขาลงเต็มตาเขาเขา
อืม
จังสิตัดให้มือท้ายนะ
มันคือตรงกันปูบนกับล่าง
ใช่
สองแปดแปดสอง
มันก็เดี๋ยวนี้เด่นแปดกับเจ็ดไปบนล่างคือมาหันหนึ่งหนึ่งกับศูนย์ปะ
ครับ ครับผม
มันไปเดินเดี๋ยวนี้เลขมันเดินบนบนตัวหนึ่งล่างกับตัวหนึ่งมาตัวเดียวกันนะ
อืมครับ
มาหันกับหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งมานะ
หกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
แมนมันไปบนไปล่างแบบนี้เลขมันมามาคว้างนี่นะ เดี๋ยวนี้
สองแปดสองเจ็ดสามเจ็ดสามแปด
เอออันนี้ห้อมนี่เรียกแค่นี้ถ้าบนนี้มันการกาย่านย่านอย่างเดียวนี่
แปดศูนย์จะปูแปดศูนย์แปดหนึ่ง
มันมันสิมั่งวันนี้
ครับผม
<laughs> อยู่นี่
<laughs> งวดที่แล้วดังมาสั่นครับผม
นั่นแหละ
แปดศูนย์แปดหนึ่งครับผมเนาะ
คือเรียกกัน เรียกกันได้ว่าเรียกกันผู้ว่าสิบเจ็ดอ่ะงอนงอนนั้นบอกมันบอกงอนมันอ่ะ
ครับผมแมนครับผมปู ครับ
คนคนสิลืมคนเผลอมันสิมา
แล้วปีกายเลยปูปีกายมันออกอ่าห้าหนึ่งเจ็ดได้ปูเนาะ
นั่นแหละ
งวดที่แล้วเนี่ยมันงวดนี้มันออกสี่หนึ่งเจ็ดครับผมแต้มเดียวหนึ่ง
นั่นแหละ
นี่ครับผมเนาะ
เรียกมัน
ลอกมึงครับผม บนหกคู่ล่างสี่คู่ครับผมเนาะเป็นสิบคู่ครับผม นี่ครับ
ทางเดินมันก็จะบ่ใครนั่นหรอกรถรถรถแต้มตั้ง
ครับ
วันนี้รัดรัดข้องห้อมมันเขาวะ
อืมครับของปานี่กับตัวเก่านะปูเนาะ
ไปไอ้กี้รับแป๊บป่ะ
ของปานี่ของปานี่ตัวเก่าได้ปู
เออ
เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งแล้วก็สี่ห้าครับผม
นี่แหละเป็นตัวเก่าตัวเพราะมันเจ็ดเด้เอ้า
ครับผมเจ็ดลงท้ายเจ็ดคือเก่าเนาะ
แมนลงท้ายตัวเก่ามันก็ตัวเก่าอืม
อืม
ถ้าอยู่กับที่ตัว
นี่เดี๋ยวปู
หืม
เจ็ดศูนย์นี่เด้ไม่ได้บ่
ได้คือกัน ได้
เพราะว่า
คือ คือ เขาบอกมาจะเจ็ดมันนี่นี่เขาทัดของเขาวัดตัวเก่า
ครับผม อ๋อบอกตัวเจ็ดมา
ความหมายเนี่ยเพราะว่ามันสองงวดแล้ว
ครับ
ถ้าธรรมดามันก็เต็มส่วนมันกับเจ็ดมีอยู่นี่เจ็ดแปดเก้านี่คือมันตัวเด่นไปบนล่างนะเจ็ดแปดเก้านี่
ครับ
ถ้าเขาก็เลยลงลงมาเนี่ยนี่เห็นปะ
อืม
เจ็ดเอาลงล่างนี่
อ๋อ ครับ
สองเจ็ด
คือว่าบน
สามเจ็ดอืม
บนกับล่างแปดกับเจ็ดปูเนาะ
แมน
นี่ครับผมแปดกับเจ็ดครับผม
นั่นแหละ คือนี่เลขเลขสามตัวนี่เขาลงล่างสองตัวเจ็ดกับแปดนี่แปดกับเก้าเขาเอากัน
ครับ นี่ละปู บนออกสอง สองแปดล่างออกเจ็ดศูนย์
ถ้าเจ็ดกับ
คือปูเขาว่า
ว่า
เนี่ยอันคือเก่าผมว่าเขาว่าเลขอันอายุในหลวงของผมออกทุกปีที่ปู ปีก้อนก็ออกหกแปดปีเมื่อกี้ก็ออกหกเก้าปีนี้ เจ็ดศูนย์ปูปีนี้
ก็
ผมว่าบนแหนเนี่ยปูเนาะ
บ่แน่บ่แน่บ่แน่นอน
ครับเพิ่นล็อกใส่ครับผม
มันก็เป็นได้เบิด
เป็นทุกอย่างเนาะครับเนาะ
ทุกอย่างแหละเออถ้าบ่นั่นก็สิ ทีละแต้มสองแต้มนะมันมันสิบ่ไปไกล
ครับผม ผู้ที่แล้วดังหนึ่งแปดตัวปูเนาะออกหนึ่งเจ็ดเสย
แม่น นั่นแหละคือเจ้าหนีกันได้ละจังได๋สู้
ครับผม เต้ถ้าแต้มแค่สองแต้ม
เออ บ่สู้เจ้ามือไว้ดอก
เมียนครับ <laughs> มาจะมือ
<laughs> แต่ว่า แต่ว่าตอนนั้นตัวใดดังตัวใดเฮาเฮาไปเที่ยวแต้มนี่ละเออ
เมียนครับผมเคยดังมากบ่ต้องซื้อเนาะปูนบ่นี่มันดังแห้ง
เออแม่น เฮาเฮาซื้อเยจอนะเฮาเฮาขึ้นลงของเก่าไทไทบ้านถือแบบนี้ดิ
ครับผมเมียน เป็นว่าปู
สิบ สิบแปดสิบเก้า
ครับ
เขาเจ้าให้เครื่องค้าเออเขาเจ้าว่าซื้อบ่ได้เขาเจ้า
ครับ
ได้สิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบหกจ่ายพอแล้วอยู่นี่
สิบเจ็ด อ๋อ
ก็จะไปรัดไว้นะ
ครับผมปู
นั่นแหละ
อ่านี่ครับผมเนาะ
คือธรรมดามันก็คำนวณนี่คือคู่เดียวแล้วนี่
สองแปดเตปู
แม่น
สาธุนะครับเนาะให้ออกสองแปดนะครับผม
นั่นแหละ
งามตรงวันนี้ สองเจ็ดสองแปดสามเจ็ดสามแปด
ถ้าคนคนสิมองตัวนี้นี่
ครับ
มองสองเกต
สองเจ็ด
แม่นเพราะว่ามันออกดี
ครับผม
คนสิมองแต่ว่ามันมันสิมาเจ็ดท่อนมันมาสองแปด
มันจะจ่อกันเตปู
แม่นเจอกัน
บนกับแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสอง
มันสิมาเก้าสองบ่ <laughs> นี่สองแปดแปดสองมันจะจ้อยเรียกว่าไกลอืม
ปู จะจ่อกันเนาะ
แม่น
เก้าสอง ครับ เก้าศูนย์งามเนี่ยปูเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
มันก็ย่านเลขตามหลังแหละ
ครับ เพราะว่างวดที่แล้วมันดังแห้งแปดศูนย์กับแปดหนึ่ง
นั่นก็ แม่น มันก็บ่เป็นตานั้น
กับเก้าแปด
ถ้ามันเลขดังๆสมัยมันสิไปเทียบแต้มลงมาเทียบแต้มแม่น
ครับผมออกข้างหน้าปูเนาะ
เขาก็ไปรัด
ครับ
หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งไว้รัด
ออกข้างหน้านี่ปูมันไปออกอันออมสินบ่หนึ่งเก้าครับผม
แม่นแหละ แม่น
ครับผมหนึ่งเก้า
มันมันไปนั่นแหละเขาก็ว่าหนึ่ง มันคือเป็นคือกันกับงวดอันหกอันหนึ่งหกเก้าเก้าหกกันนะ
ครับผมปู
นั่นแหละเขาเรียกหามาใส่เขา
<laughs>
<laughs> หกกับหนึ่งมาอีดีเออเก้ามา
ครับ เอาครับผมแคปหน้าจอครับผมเนาะนี่ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ลูกฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์ไม่เสียตังค์ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม